เข้าไปใหม่นะคะ นั่นคือทำตู้อย่างนี้ของช.ด่านช้างนะคะ สวัสดีค่ะ ประสบพบรัก เจอกัน น่ารักอยู่ที่ลพบุรีนะคะ สวัสดีครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะหล่อๆแบบคลาสสิกอีกหนึ่งคันนะคะ ไปลพบุรีนั่นเองนะคะ 7810 ตู้แอร์ตู้ใจแน่นอนว่าเป็นคันหน้าคาราโลนะคะ อันนี้คือยังเดิมนะคะ สีเดิมเพิ่มเติมคือมีเก็บสีล้อกระทะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำตู้แอร์เดี๋ยวเราไปชมตู้แอร์ที่หลังนะคะ ก่อนจะไปตู้แอร์แน่นอนว่า 6 สูบก็คือของ 7810 เขาจะเป็นปั๊มแบนนะคะ มีทั้งหมด 6 สูบนับจากตัวปั๊มเชื้อเพลิงนี้ได้นะคะ 1 2 3 และ 4 5 6 ที่ซ่อนอยู่ในใจอยู่เบื้องหลังนั่นเอง ซึ่งคาราโลคันนี้นะคะ ลูกค้าก็คือเป็นเก็บงานตามสภาพเราจะเห็นได้ว่าเปิดตัวมาปุ๊บไม่มีคานใบมีดนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้สั่งติดตั้งไปนะคะ รอแบบนี้ไปชมด้านหลังนะคะ ซึ่ง อย่างที่เรียนตัว 10 นะคะ หรือว่า 40 หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตามจ้ำตูดนะคะ บางครั้งก็มีมาแต่คันนี้มีแน่ๆนะคะ บางคันก็ไม่มีนะคะ เท่ๆเลยครูมีกระบอกช่วยยกเดิมๆของเขามาเลยนะคะที่บอกว่าทำตู้แอร์แน่นอนว่าก็คือต้องมีคอมแอร์ที่เป็นตัวพัดลมอยู่ออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็จะเป็นคอมแอร์ที่ติดตั้งขึ้นมาใหม่นะคะ สีคือเนื่องจากว่าสภาพตู้นะคะเขาเก็บงานนิดนึงเนื่องจากว่าตอนมารถไม่ได้หล่อขนาดนี้ เราไปดูข้างในก่อนดีกว่าว่าไม่ได้หล่อขนาดนี้แปลว่าอะไร อันนี้คือทำตู้ทำสีใหม่นะคะ หุ้มเบาะนะคะ แล้วก็เก็บพวกรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะทำตัวแอร์เพื่อเดินไฟแล้วก็ทำแอร์นะคะ อย่างที่เห็น ไม่ว่าจะเป็นตามสภาพหรือว่าคลาสสิกหรือว่าเป็นเช็ค 100% นะคะ แต่อันนี้เป็นตามสภาพที่สั่งทำตู้ นะคะ แล้วก็เก็บรั่วซึมปกตินะคะ แล้วก็ test ระบบให้ test ระบบเป็นยังไง มาฟังเสียงเครื่องดีกว่าว่า รอแบบนิ่งๆอย่างนี้ ดูนิ่งๆดูๆแบบนี้เขาเท่ยังไง ตามกันเลยค่ะ ประสบพบรักนะคะ น่ารักแบบนี้เท่ๆแบบนี้7810นะคะคานหน้าคาราโร่6สูบของเรานะคะ จะเรียกน้อยอย่างเดียวไม่ได้แล้วเพราะเขาคือพี่บิ๊กพี่ใจนะคะว้าวไฟพร้อมอะไรพร้อมนะคะ เครื่องพร้อม พร้อมเดินทางที่จะไปกอบโกยเงินทองกันแล้วนะคะ ไปช่วยแรงแข่งขันอยู่ลพบุรีเองค่ะ นี่โชว์สเต็ปโชว์ใจ ไฮดรอลิกนะคะ เราไม่ใช่แค่ลองแบบนี้ธรรมดานะคะ ปกติก็คือเราจะมีใช้ผานนะคะ ลองเลยนะคะ อันนี้โชว์ให้ดูนะคะในคลิปนะคะ เป็นคร่าวๆนะคะ ของจริงมาเจอกันได้นะคะ ที่ไหนนะช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวที่เราอยู่อำเภอด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีเน่วิดีโอเลิศเลออลังการนะคะ ไม่เห็นยังไงนะคะ ตามคันนี้ไปได้นะคะ น้องอยู่ลพบุรีนี่เอง เน่เสียงเครื่องเบิ้ลๆแบบนี้นะคะ ไปค่ะเราลอง test ก่อนดีกว่านะคะว่ารถโอเคอะไรขนาดไหน ว้าว ของเขาดีจริง ยังไงต้องขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ มีชื่อเสียงก้องกังวานเหมือนแตรที่ได้ยินกันเลยนะคะ ลอง test กันอีกนิดนึง ไม่ใช่แค่เสียงเครื่องนะคะ นอกจากระบบนะคะ ที่เก็บรั่วซึมให้แล้วนะคะ ระบบ2เพลานะคะ แล้วก็ระบบพวกเกียร์นะคะ ก็จะมีการ test ให้เช่นเดียวกันนะคะ ที่ลูกค้าถามว่ามีเช็คระบบอะไรให้ คือเขาเรียกว่าเช็คระบบให้ทั้งคันเหมือนกันนั่นเอง จะเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นตามที่เขาเรียกว่าลูกค้าสั่งนะคะ อย่างเช่นคันที่เราเห็นเนี่ยตู้เขาจะดูใหม่นิดนึงเนื่องจากว่าเก็บงานทำตู้ใหม่นะคะ เครื่องในเครื่องเพาะจริง อ๋อเราไปพอกลับมาที่ตู้ต่อนะคะ เนื่องจากว่าเครื่องแน่นนะคะ เขาเรียกว่ามีการ interrupt เข้ามา ได้ยินเสียงแต่ไกลนะคะเครื่องแน่นๆนะคะ ตู้สวยๆที่มีการเอาตู้ลงมาทำทีละชิ้นและทำกลับเข้าไปนะคะ พร้อมคอมแอร์ใหม่อะไรใหม่นะคะ บุเข้าไปใหม่นะคะ นั่นคือทำตู้อย่างดีของช.ด่านช้างนะคะ อยากเห็นได้ว่าคอมแอร์ตู้พัดลมก็จะอยู่ด้านนอกนะคะ จะไม่ได้อยู่ด้านในเหมือนที่ตามสภาพเขามานะคะ ตามสภาพแบบนี้นะคะ เป็นเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ ตามกันไปนิดนึง วิ่งตามวิ่งตาม เพราะมากเสียงแบบนี้ เป็นตามสภาพที่แบบว่าพร้อมมากเลยค่ะ อันนี้บอกว่าเป็นไม่เคยใช้งานในไทย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็คือเหมือนมือหนึ่งของเรานั่นเองนะคะ แต่ละคันเขาก็จะมีความคลาสสิกของแต่ละคันที่ไม่เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ต้องฝากพวกเราด้วยนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวค่ะ 7810 คานหน้าคาราโล 6 สูบ เป็นไงบ้างคะ มานิ่งแบบนี้นะคะ เสียงเข้มๆ 6 สูบนะคะ 7810 คานหน้าคาราโล น้องคันดีคันนี้นะคะ ไปลพบุรีนะคะ ช่วยโกยเงินโกยทองนะคะ ยังไงต้องขอบคุณลูกค้าจากลพบุรีค่ะนะคะไถมาเงินเข้าไถออกก็กอบโกยเงินทองนะคะ ลูกค้าท่านอื่นหรือ FC ท่านอื่นนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ทางเพจนะคะขายรถไถขีดช.ด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะ ส่วนฝ่ายอะไรจะเป็นช.
ด่านช้างนะคะ ขายอะไหล่รถไถฟอร์ดนะคะ เครื่องอัดฟาง หรือว่ามาหาพวกเราได้นะคะ แล้วเปิดจันทร์ถึงเสาร์หน้า8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะเหงาเงาเบื่อเบื่อๆนะคะ TikTok เรามีนะ IG เราก็มีนะคะ rerun เข้ามาได้ แต่ลูกค้าบอกว่า ยังไม่แน่ใจอยากดูสภาพรถ Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปจากช.ด่านช้าง กรุ๊ป แล้วเราก็จะได้เจอคลิปกันในนั้นนะคะ หรือว่าสามารถสอบถามเพิ่มเติมกริ๊งกรางกันมาได้นะคะ 063 ไม่ใช่ 063 ใช่สิ ศูนย์อะไรนะคะที่ 0639264156 นะคะ ส่วนฝ่ายอะไรก็จะเป็น 0926644964 นะคะ พวกเราก็เปิดจันทร์ถึงเสาร์นะคะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเหมือนกัน คือเข้าใจเนาะว่าเราอาจจะมาเดินทางมาจากไกลนะคะ ก็อยากให้มาเจอกันนะคะ เงาเงาเบื่อๆมาเที่ยวเจอพวกเราได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทาง FC และลูกค้าท่านนี้มากๆนะคะ แล้วก็ทีมงานของช.ด่านช้างทุกคนนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวเราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ